สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แปลว่าไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้ว่าพาเพื่อนๆมานะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ที่สวนสาธารณะค่ะ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะ เป็นสระเป็ดค่ะ อากาศดีมาก นั่งอยู่ในรถจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะ วันนี้มากับแม่ แม่จะยืนทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
Kappa, kappa ama et poka. Ewa. Kappa ama เดี๋ยว เอ็ด ยาวอามาอยู่จ้ะเอ็ด
นี่ฮะ
เอามันแข็งเหรอวะ มันแข็งโพดละมั้ง
คุณยายนะคะ วันนี้คุณยายเขาว่างนะคะ ก็มาให้ขนมปังเป็ด นี่ค่ะ อากาศดีนะคะวันนี้
เอามันแข็งมันไม่กินละมั้งเนี่ย
แจกขนม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมันก็อ่อน ก็เป็นขนมปังอบกรอบเนาะ คุณยายเขาอยู่ไอซ์แลนด์นานแล้วนะคะ 20 กว่าปีแล้ว ทำงานตลอดนะคะ ทั้งชีวิต ทำงานตลอดเลย นี่ค่ะ ชีวิตเมืองนอกนะคะ ทุกคนต้องอดทนนะคะ ถ้าใครไม่ทำงานนี่อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ ต้องทำงานนะคะ เพราะทำงานนี่คลายเครียดได้ เราได้ออกไปเจอผู้คนนะคะ เราได้ออกไปทำงานนี่ไปเจอคนนะคะ ได้พูดกับคนได้หัวเราะนะคะ ได้ตังค์ด้วยนะคะ ที่สำคัญ คุณยายเขาขยันนะคะ ทำงานตลอดเลย ไม่เคยหยุดงานนะคะ ตอนนี้สุขภาพเชิงไม่ดีนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็เฒ่าหลายนะคะ สุขภาพเชิงจะย่ำแย่นะคะ นี่ค่ะ เขาบอกเฒ่ามาแล้วเนาะ สายตาก็ฝ้าฟาง สุขภาพก็ถดถอย ฟันก็หลอยหลอยหลอยไปทีละซี่ละซี่นะคะ
เอ้า มาไม่ทันแล้วตะเกียบ
ถ่ายค่ะ ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ให้ลูกหลานที่เมืองไทยได้ดูนะคะ ขนมปังเป็นขนมปังอบกรอบนะคะ ตอนแรกๆที่มันลงน้ำใหม่ๆมันจะแข็งนะคะ เดี๋ยวพักหนึ่งค่ะ อีกแป๊บหนึ่ง อันนี้ฝูงห่านนะคะ นี่ฝูงห่านพากันมาแล้วนี่
อ่านอ่าน เอา
สวยงามนะคะ มากันเป็นทีมนะคะ
เอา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 
โอ้โห แท็กทีมมาเลยนะคะ เป็นขนมปังอบกรอบ ตอนลงน้ำใหม่ๆมันก็จะแข็ง เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอมันนิ่มนะคะ โอ้ ตอนนี้แย่งกันกินเลยนุ่น นู่นเด็กน้อยคนนั้นนุ่นเป็นผู้โชคดีวันนี้นะคะ
เอาหมดละ
เสื้อสีเขียวนะคะ เป็นเด็กผู้โชคดีวันนี้ คุณยายเขาให้ขนมปังไป1ถุงนะคะ นั่งอยู่เลยนะคะ ดีใจใหญ่เลย นั่งให้ขนมปังสบายไปเลยนั่น <laughs> ผู้โชคดีของวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนเราโยนไปตอนแรกๆมันก็ยังไม่กินนะ เพราะมันแข็ง พอขนมปังละลายนะคะ สักพักหนึ่งนี่ มันก็เริ่มกินกันแล้วนี่ ตอนเนี้ย กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ
เออเริ่มกินกันแล้ว เริ่มกินกันแล้ว
ฝูงห่านอยู่ทางนี้นะคะนี่ ฝูงห่าน
เออเริ่มกินกันแล้วนะหมดแล้วเดี๋ยว เอาห่านทำไมไม่กินวะโอ้ห่าน เอาเอา
นานแล้วนุ่นนุ่น
ห่านไม่กล้าเข้าเป็ดหลาย เย้า
ฝรั่งผู้ชายนะคะ เขาก็มานั่งเลี้ยงลูกเขานะคะ เห็นไหมคะ ฝรั่งผู้ชายเลี้ยงลูกดีดีนะ พูดถึงอะ เขาพาลูกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้ดีมากๆนะคะ ผู้ชาย บางคนพาลูกปั่นจักรยาน บางคนพาลูกไปเดิน อันนี้ก็น่าจะปั่นจักรยานมานะ เห็นจักรยานจอดอยู่ทางนู้น
อุ้ย เออเย้า
นู่นเห็นไหม ให้ขนมปังหมดแล้วยังเราต้องรับผิดชอบทิ้งถุงให้เขาอีกนะคะ <laughs>
เด็กน้อยน่ารัก
ความสุขเล็กๆนะคะ ฝั่งทางนี้ อันนี้เป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ห่อของมากินด้วยนะคะ 3คนนี้พ่อแม่ลูกห่อของมากินด้วยนะคะ
ห่อน้ำ
ห่อน้ำมากิน
ห่อนมน่ะ
เห็นไหมคะ ความสุขของครอบครัว ถ้าเราแก่ไปแล้วมีลูกมาเดินด้วยนี่เราจะรู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ ความสุขของคนแก่ ถ้ามีลูกมาอยู่ด้วยนะคะ คงจะมีความสุขมาก เห็นไหมคะ แป๊บเดียวหมดนะคะ แต่ว่ามาตั้งเยอะนะคะ วันนี้ขนมปังมีตั้ง2ถุงใหญ่นะคะ แป๊บเดียวหมดเลยเห็นไหม มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ มาน้อยไปซะอีก เดี๋ยววันไหนมีอีกจะมาอีกนะคะ เมื่อกี้นี้ห่านมันสงวนท่าทีนะคะ ไอ้ฝูงนี้เป็นห่านนะคะ เนี่ย ไอ้ปากแดงๆนี่เป็นห่าน มันสงวนท่าทีมันยังไม่กิน พอมันใกล้ๆจะหมดแล้วมันก็จะมาแย่งเป็ดกินนะคะ เป็ดหัวเขียวนี่ก็เขียวสวยนะคะนี่ โอ้ สีเขียวเด่นเลยหัวมัน เขาเรียกว่าเขียวหัวเป็ดเนาะ สวย วันนี้ไม่มีห่านนะคะ 2ตัวมันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ห่าน2ตัวไม่เห็นเลยตรงนี้ บรรยากาศดีมากนะคะ ไปกันหมดแล้วนั่น บรรยากาศดีมาก
หมดละ
หมดยัง ไปยังล่ะ
ไป
เอามีลูกเจี๊ยบตัวน้อยก็มีนั่น
น้ำสกปรกไม่กล้าล้างมือ
นู่นน่ะตรงโน่นนี่ เดินไปตรงต้นสนนี่ น้ำล้างมือ
อ๋อน่ะ
เห็นไหมคะ ขี่จักรยานจริงด้วย เห็นไหม ฝรั่งผู้ชายเนี่ยใจดีนะคะ ใจดีแล้วก็ดูแลลูกดีดี เห็นไหมลูกบอกให้รอก่อนพ่อบอก มาเลยมาเลย อย่าช้า ต้องแข็งแรง เห็นไหมฮะ แค่เดินแค่จูงขึ้นมอนิดเดียวเอง เธอต้องมาได้เขาบอกลูกเขา ฝรั่งเขาสอนลูก แค่ขึ้นมอนิดเดียวเอง เธอต้องมาได้ เอายัง